คุณได้ดูเดือค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะคุณทำงานแทบตายมันหมดไปค่าเดินทาง 50% อ่ะประชาชนจะอยู่ยังไงนี่คือส่วนหนึ่งของค่าครองชีพประชาชนในเมืองหลวงค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทแต่ค่าเดินทางเท่าไหร่ล่ะครับมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะครับสิ่งเหล่านี้รัฐบาลควรจะเป็นเจ้าของครับควรจะต้องลงทุนเองครับทางด่วนขั้นที่หนึ่งไงเปิดฟรีได้แล้วมึงจะเก็บเฮียต้อง50-60 บาทสร้างมากี่ปีแล้วคนได้สัมปทานทางด่วนก็รวยชิบหายเลยครับเพราะว่าทางด่วนแม่งวันนี้คนใช้ทางด่วนวันละ 2-3 ล้านคนน่ะเฉพาะทางด่วนขั้นที่หนึ่งเนี่ยแม่งแพงที่สุดแล้วสร้างมานานที่สุดแล้วคุ้มค่าจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วใช่ไหมครับแต่ก็ยังขึ้นราคาเอาความจริงทางด่วนขั้นที่หนึ่งเนี่ย มึงควรจะลดราคาลงได้แล้วหรือให้ฟรีได้แล้ว ส่วนไอ้ทางด่วนใหม่เนี่ยมึงจะสร้างเฮียก็สร้างไปเถอะมึงสร้างเท่าไหร่มึงคำนวณไปเถอะกูไม่ว่าหรอกแต่ทางด่วนขั้นที่หนึ่งอ่ะมันเป็นจุดศูนย์กลางที่ต่อไปเชื่อมโยงไปที่อื่นเนี่ยควรให้ประชาชนได้ใช้ฟรีวันนี้มึงแม่งเล่นค่าทางด่วนทางใหม่ให้20 บาท30 บาทแต่กูก็ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะไงกูก็ต้องวิ่งผ่านขั้นที่หนึ่งเพราะขั้นที่หนึ่งมันอยู่กลางเมือง กูไม่ผ่านไม่ได้นั้น มึงจะขึ้นมาทางด่วนตัดใหม่จะถูกขนาดแล้วแต่กูวิ่งมอเตอร์เวย์มาครับ30 บาทก็จริงแต่กูมาเจอทางด่วนขั้นที่หนึ่งกูก็โดน50 บาทอยู่ดีล่ะ สรุปกูจ่ายค่าทางด่วนเท่าไหร่ครับ100 กว่าบาทแต่ถ้าทางด่วนขั้นที่หนึ่งฟรีอ้าวมึงเก็บค่าทางด่วน50 บาทกูก็เสียแค่50 บาท เฉพาะทางที่ตัดใหม่แต่นี่มึงไอ้เหี้ยหลอกกูไอ้สัตว์ทางด่วนตัดใหม่เก็บค่าทางด่วน30 บาทแต่กูวิ่งไปแล้วกูลงไม่ได้นะกูต้องวิ่งไปทะลุทางด่วนขั้นที่หนึ่งไอ้เจ็ดแม่ โดน50 กว่าบาทเห็นไหม นี่คือความระยำของพวกนายทุนมันมึงหลอกกูให้ขึ้นทางด่วนแล้วเนี่ยขึ้นทางด่วนนี่แค่30 บาทเองแล้วขึ้นแล้วกูลงได้ไหมล่ะทางด่วนที่กูจะไม่ต้องใช้มันอยู่กลางเมืองเห็นไหมถ้ารัฐบาลเก็บเองกูยอมอ่ะถ้าเกิดรัฐบาลเก็บเองนะเก็บไปเลย50 บาทแต่เป็นเงินเข้ากระทรวงการคลังกูเอากูยอมเอาทางด่วนขั้นที่หนึ่งกูยอมแต่กูไม่อยากจะจ่ายทางด่วนให้กับสัมปทานผมว่าประชาชนยอมนะถ้าเงินนี้ค่าทางด่วนเนี่ยขั้นที่หนึ่งเนี่ย วันนี้หมดสัญญาสัมปทานแล้วเนี่ยเอาเป็นของหลวงแล้วก็เก็บเงินค่าทางด่วนเนี่ยผ่านเข้ากระทรวงการคลังเนี่ย กูเอาตั้งไปเลยมิเตอร์ไปเลยปิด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 ไปเลยตัดผ่าน ATM กูก็ยอม แต่ต้องเป็นเงินเข้าหลวงนะไม่ใช่ไปสร้างความร่ำรวยกับ เจ้าของสัมปทานอ่ะคนจริงใจได้เดี๋ยวกูจะบล็อกมึงนะคุณหมาพิทบูลพูดเก่งแต่ไม่มีน้ำยาหน้าอายเด็กคุยอ่ะกูจะไปทำเฮียอะไรได้ไอสัตว์กูไม่ได้มีปืนไม่มีระเบิด มึงนะมึงทำควยอะไรมั่งกูนั่งพูดอยู่เงี้ยกูสร้างคนที่เกิดแรงฮึกเหิมมาเยอะแยะปากดีไอสัตว์ได้ตบฟันร่วงเสลออยู่ดีๆให้กูด่าแม่ซะงั้นเองนะอย่าลืมบอกแม่กินยาคุมเลยนะเดี๋ยวจะท้องนะซะ หุบปากอย่าเสือกบอกแม่มึงแดกยาคุมนะไอ้สัตว์โดนเย็ดไป2 ทีนะเดี๋ยวท้องนะอย่าเสลอไม่พอใจอย่าฟังครับกูไม่ได้ง้อไอ้เหี้ยกูพูดให้ฟังให้คิดกูจะทำอะไรเรื่องกูอย่าเสือกนะแม่มึงอย่าลืมแดกยาคุมไอ้สัตว์กูบอกให้เชื้อกูแรงนะท้องง่ายๆนะกูจะทำอะไรเรื่องกูมึงอยากจับกูเต็มทนแล้วใช่ไหมล่ะไอ้สัตว์ยุจังไงมาร์คออกไปชุมนุมกับเด็กมึงจะจับกูไงไอ้คุยทำไมกูจะไม่รู้พูดจริงเลยกูก็พูดจริงไงบอกแม่มึงกินยาคุมด้วยเดี๋ยวท้องทำไมมึงทนไม่ได้มึงอยากจะจับกูกูรู้ไอ้เหี้ย วันนี้ใครออกไปชุมนุมนะมีชื่อเสียงหน่อยมึงจับหมดยัดคดีหมดโดนหมดแล้วหมอทศพลหมออะไรโดนหมดแล้วเหลือกูไงเย็ดแม่นะมึงเอามุกนี้มาเล่นกับกูไม่ได้แดกหรอกกูนั่งพูดอยู่ที่บ้านนี่แหละกูพูดที่บ้านเนี่ยคนดูคลิปไปโอ้โหแม่งคนดูทั่วบ้านทั่วเมืองดูทั่วโลกเลยด้วย คนไทยอยู่ในยุโรปในอเมริกาก็ดูกูได้กูจะออกไปทำส้นตีนอะไรเย็ดแม่ มึงคิดกูโง่เหรอคุณด่าไปยังไม่กดก็เรื่องของมึงกูก็ไม่สนอยู่แล้วไงกูถึงไม่บล็อกมึงไงกูเก็บไว้ด่าเล่นไง วันนี้มึงไม่เห็นเหรอใครออกไปชุมนุมมันก็ยัดคดีเขา แล้วกูจะควายออกไปทำหาส้นตีนอะไรล่ะควายมึงคิดว่ากูโง่เหรอ นี่อวตารเนี่ยมึงมาไอโอชั้นต่ำเนี่ยมึงมายุกูเนี่ยนะเหี้ย <laughs> กูไม่สนอยู่แล้วกูนั่งพูดอยู่อย่างนี้นะให้แม่งหมั่นไส้เล่นอย่างนี้นะ ผมคนไม่ด่าแต่เตือนสติคนที่เก่งแต่ปากก็เรื่องของกูมึงจะมีปัญญามาเตือนอะไรกูได้มึงเดินไปส่องกระจกดูนี่ว่าชีวิตมึงมีอะไรเหนือกูมั่งดีกว่าเอาแค่นี้กันดีกว่า นะก่อนมึงจะเตือนใครมึงเตือนตัวมึงเองกันดีกว่าอย่าเสือกเสลอ นะแค่มึงเสลอนี่นะครับแม่มึงก็เดือดร้อนแล้วต้องแดกยาคุมแล้วเห็นไหม ฉะนั้นก่อนมึงจะห่วงคนอื่นมึงห่วงตัวมึงเองก่อนนะ อย่าเสลอเดินไปส่องกระจกดูสิแล้วถามไอ้คนข้างหน้ามึงว่ามึงมีอะไรเหนือกูมั่ง สัตว์เสลอพูดแล้วได้อะไรได้เดี๋ยวได้ความมันไงทุกเช้ากูก็ไม่เหงาได้ไงเช้ามากูก็มีอะไรทำงั้นกูก็เนี่ยกูจะนั่งทำอะไรตัดหญ้าเก็บขี้หมาแค่นี้เหรอกูมีความสุขนี่นั่งพูดมีคนดูเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้1,800 กว่าคนเนี่ยมีความสุขจะตายค่าเวลาไม่ต้อง แม่คนจริงใจใจเลย <laughs> ไอ้เหี้ย นะไปส่องกระจกนะ ส่องกระจกเอาเต็มหวีไปด้วยก็ได้ครับเผื่อจะได้หล่อๆหน่อยหวีผมนะ กูมีอะไรเหนือกว่ามาร์คพิบูลนะแล้วไปส่องแล้วช่วยมาบอกว่ามึงมีอะไรเหนือกูมั่ง นะ แค่นั้นแหละครับ ปล่อยมันเห่าสัก 2-3 คอมเมนต์แล้วค่อยบล็อกทุกสิ่งที่มึงพิมพ์มาก็จะหายไป เหี้ยเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับกูมึงรู้ว่ากูเป็นคนบ้าโซเชียลไอ้เหี้ยกูมีความสุขอยู่กับโลกโซเชียลนั่งแดกกาแฟ ลูกผู้ชายวัดที่ความจริงใจก็นี่ไงกูโคตรจริงใจเกลียดกูก็บอกว่าเกลียดไอ้สัตว์ กูไม่จริงใจตรงไหนเนี่ยฮะกูไม่จริงใจตรงไหนเนี่ยลูกผู้ชายวัดที่ความจริงมึงว่ากูเอ้าใครลองคิดว่าผมนี่คนจริงใจหรือคนไม่จริงใจอะไรใครลองอ่ะกูไม่จริงใจตรงไหนเนี่ย เกลียดก็ด่าไอ้เหี้ยชอบก็ชมกูไม่จริงใจตรงไหนวะเนี่ยฮะ กูไม่เดือดจริตเลยนะนึกว่ากูไม่จริงใจลูกผู้ชายกูก็บอกแม่มึงไปกินยาชุมเดี๋ยวท้องนี่ไม่จริงใจกันเนี่ยไอ้เหี้ย กูบอกมึงไปส่องกระจกไม่จริงใจเหรอกูบอกไปส่องกระจกดูมึงมีอะไรเหนือกูมั่งมาเตือนมาห่วงกูเนี่ยมึงห่วงตัวมึงเองดีกว่ากูพูดเก่งไม่เก่งมันเรื่องกูนะเนี่ยทำอะไรได้เหี้ยประเทศนี้ไอ้สัตว์ทหารครองเมืองอยู่นี่มึงให้ทำอะไรเด็กๆออกไปโดนคดีทำอะไรได้มั่งอ่ะกูถามหน่อยดิมึงถามว่ากูทำอะไรไม่ได้แล้วคนอื่นทำอะไรได้มั่งวันนี้สสในสภาทำเหี้ยอะไรได้มั่งอ่ะหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านทำส้นตีนเลยได้มั่งอ่ะประธานสภาทำส้นตีนเลยได้มั่งอ่ะบอกกูหน่อยดิแล้วกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูจะไปทำอะไรได้มึงให้กูทำอะไรล่ะแต่วันนี้กูนั่งพูดเนี่ยคนดูคลิปกูเป็นล้านๆคนเนี่ยอย่างน้อยกูให้มึงมีรายได้กันเนี่ยนี่อย่างนี้กูยังไม่ทำอีกเหรอมึงว่ามีกี่คนที่สามารถทำได้อย่างกูเนี่ย มึงบอกกูทำอะไรไม่ได้เนี่ยกูว่ากูยังมีปากเป็นเสียงประชาชนได้มากกว่าสสบางคนที่แดกเงินเดือนเป็นแสนเนี่ยนะสวแดกเงินเดือนกันเป็นแสนเนี่ยยังทำงานเพื่อสู้กูไม่ได้เลยกูอยู่ข้างประชาชนไอ้พวกเฮี้ยนั่นอยู่ข้างประชาชนที่ไหนอ่ะต้องจ่ายเงินเดือนเลี้ยงมันอีกนะมึงบอกกูไม่ทำอะไรได้ไงวะเย็ดแม่รัฐบาลนี้ดิส้นตีนทำเฮี้ยเลยนะมั่ง งบประมาณ300-400 3-4 ล้านล้านเนี่ยทำส้นตีนเลยนะมั่งมีทั้งคนมีทั้งเงินมีทั้งกองทัพมีทั้งข้าราชการทำเฮี้ยเลยนะมั่งกูเนี่ยไม่ได้แดกเงินเดือนรับสักสลึงคนละครึ่งก็ไม่เอาชิมช็อปใช้ก็ไม่เคยลงทะเบียน เยียวยากูก็ไม่เอาแล้วมึงบอกกูไม่ทำอะไรเฮีย มึงควรจะไปด่านู่นบิ๊กตู่นั่นว่ะทำเฮียอะไรไม่ได้เลยเป็นนายกซะเปล่า ทำเฮียอะไรบ้างเนี่ยปฏิรูปตำรวจถึงไหนแล้วคดีบอสถึงไหนแล้วแล้วทำไมก็ด่าอยู่นี่ไงเฮ้ยเฮียเลอะเทอะ <laughs> กูเป็นประชาชนมึงแยกกูทำอะไรได้มากกว่านี้ลูกพี่มึงไอ้สัตว์เนี่ยจะสร้างหนังลงทุน300 ล้านสร้างหนังให้คนรักชาติเย็ดแม่ ไอ้เหี้ยสร้างหนังไอ้คนรักชาติมอมเมาดินี่นะแต่งเพลงนี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ยเปิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยเราจะทำตามสัญญาเนี่ยไหนสัญญาข้อไหนบางที่มึงรักษาไอ้เหี้ยพูดเปลืองอากาศเป็นวันเหนื่อยกูออกกำลังกายมามึงดูดิพลังปอดกูมันยิ่งใหญ่มาก กูต้องใช้พลังระบายออกไอ้บ้า ไอ้เหี้ยกูมีความสุขกูหายเหงามึงว่ากูมาไลฟ์สดนี่ไม่มีประโยชน์กูแก้เหงาได้วันวันหนึ่งเนี่ยนั่งไลฟ์สดวันละชั่วโมงชั่วโมง ค่าเวลาดีกว่ากูก็ไม่รู้ทำอะไรกูก็ต้องนอนเนี่ยไอ้เหี้ย เห็นไหม วันนี้นะมึงต้องขอบคุณกูไอ้สัตว์ที่ช่วยทุบกะลามึงอ่ะมีคนบล็อกมันเถอะรำคาญเอายังบล็อกยัง บล็อกได้ยังอ้าวใครเห็นด้วยว่าโหวตให้บล็อกช่วยยกหน่อยบล็อก อ้าวเนี่ยกูประชาธิปไตยนะเว้ย อ้าวใครเห็นควรว่าบล็อกมันได้ละช่วยบอกหน่อยจะได้บล็อกให้เนี่ยกูยังมีความปราณีนะ เอาบล็อกบล็อกบล็อก บล็อกเลยครับเห็นไหมเห็นไหมดูดิกูจะให้โอกาสมึงนะเดี๋ยวจะหากูตัดสินใจด้วยตัวเองบล็อกอ่ะบล็อกเห็นไหมนี่บล็อกบล็อกบล็อกเห็นไหมครับไม่เห็นมีใครบอกว่าอย่าไปทำมันเลยสงสารมันเถอะไม่เห็นมีใครสักคนพูดเลยไหม เอามึงคอมเมนต์ได้แล้วมีแต่คนบอกให้บล็อกเอาคอมเมนต์มานะกูขี้เกียจไปเลื่อนหาชื่อมึงเพราะว่าคอมเมนต์มันทำให้ชื่อมึงเลื่อนไปบนนะเอาคอมเมนต์มานะถ้ากลัวก็อย่าคอมเมนต์อย่าแสดงความเห็น ถ้าอยากฟังต่อก็อย่าแสดงความเห็นถ้ามึงแสดงความเห็นชื่อมึงจะเด้งขึ้นมากูจะบล็อกแล้วนะนี่เป็นไง นี่คือเทคนิคขั้นเทพนะครับคือให้มันต้องทนฟังอย่างทรมานหรืออยากจะเลือกโอเคยอมแสดงความเห็นเป็นครั้งสุดท้ายคือด่า <laughs> ที แล้วก็โดนบล็อกเป็นไงเป็นไงนี่เป็นการทรมานนะก่อนจะบล็อกนะครับไม่กล้าคอมเมนต์เลยเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นไหม แต่กูจะเลื่อนหาชื่อมึงก็คนเขาแสดงความเห็นมาเยอะแล้วนะมันคงเลื่อนไปไกลแล้วนะเอาแน่จริงก็บล็อกแสดงความเห็นไม่ได้กูจะได้บล็อกถ้าไม่กลัวถูกบล็อกก็แสดงความเห็นไม่ได้เดี๋ยวดิคนเขารอลุ้นกันอยู่อย่าให้เสียเวลาเป็นไง เป็นไง โอเคครับกูไม่อยากฟังความเห็นมึงแล้วกูจะต้องบล็อกมึงก่อนโอ้โหคนแสดงความเห็นจนทั้งบล็อกค้างเลยเว้ยเอาทำไม YouTube ค้างบล็อกไม่ได้วะไอ้เหี้ยทำไมบล็อกไม่ได้วะไอ้ YouTube มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ Goodbye จงหายไปจงหายไป เรียบร้อยเห็นไหมครับแค่นี้แหละครับ พวกเรากลับมาสู่ความสงบ